อำนาจหน้าที่ของปปช.หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีภาระงานทั้งด้านการป้องกันและปราบปรามเพื่อกำจัดยับยั้งการทุจริตและประพฤติมิชอบของส่วนราชการหรือภาคเอกชนแต่การที่จะใช้การบังคับหรือปราบปรามนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมายของการขจัดการทุจริตเท่าที่ควรจึงต้องมีกุศโลบายป้องนำปราบโดยใช้การป้องกันการทุจริตมานำก่อนปราบปรามเมื่อสังเกตพบพฤติการที่มีความสุ่มเสี่ยงจะเกิดการทุจริตของหน่วยงานปปช.พร้อมด้วยภาคประชาสังคมจะลงพื้นที่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามีพฤติการใดบ้างที่สุ่มเสี่ยงกระทำความผิดในโครงการนั้นๆและในอีกมาตรการคือมาตรการการป้องกันการทุจริตเชิงรุกมีประสิทธิภาพในการป้องกันการทุจริตและระงับยับยั้งความเสียหายด้านงบประมาณที่จะนำมาทำประโยชน์ต่อสาธารณะได้และสามารถรักษาไว้ซึ่งบุคลากรภาครัฐที่กระทำความผิดโดยไม่เจตนา
กลไกหนึ่งก็คือการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการทุจริต การต่อต้าน การแจ้งเบาะแส เหล่านี้เป็นต้นคือสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นที่มาของชมรมสตรองหรือเครือข่ายต่างๆ ที่มาเป็นของปปช.นี่แหละครับ ที่เราจะต้องทำร่วมกันในการเฝ้าระวังในพื้นที่ เพราะนั้นคือเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยเราจะมีทุกพื้นที่ทุกอำเภอ ซึ่งจะเป็นหูเป็นตาให้กับทางปปช.เมื่อพบว่ามีการกระทำความผิด หรือว่าส่อว่าจะมีการกระทำผิดในพื้นที่เนี่ยเขาจะแจ้งเบาะแสมาที่ปปช.แล้วก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบโดยเร็ว ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชน พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะในสิ่งที่สามารถที่จะแก้ไขเยียวยาได้ แต่หากเกินที่จะแก้ไขเยียวยาก็ต้องเข้าสู่เรื่องของการปราบปราม ก็คือจะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือเรียกว่ากลุ่มปราบปรามการทุจริต ก็จะเป็นหน่วยที่รับเรื่องต่อในการที่จะไต่สวนตรวจสอบต่อไปครับ
และเมื่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้รับแจ้งรับเรื่องร้องเรียนจากภาคประชาสังคมหรือเบาะแสอื่นๆปปช.จะลงพื้นที่จริงรวมทั้งให้ข้อเสนอแนะวิธีการที่กระทำในแต่ละด้านว่าควรเดินหน้าในทิศทางใดเพื่อป้องกันการร้องเรียนหรือการกระทำความผิดในแต่ละประเด็นซึ่งในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยจะมีเรื่องหลักๆในด้านทรัพยากรป่าไม้การปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ผิดวัตถุประสงค์การออกใบถือครองสิทธิ์เนื่องมาจากจังหวัดสุโขทัยด้านทิศเหนือและด้านทิศตะวันตกมีพื้นที่อำเภอติดกับพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก
เพราะนั้นคือจะมีบุคคลบางกลุ่มที่แสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยเป็นที่มาว่าทางปปช.เลยได้มีการเฝ้าระวังในเรื่องของตรงนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่าง กรณีการบุกรุกหรือตัดไม้ทำลายป่า เพื่อเอาไปขายให้กับโรงงานชิ้นไม้สับหรือว่าโรงงานที่แปรรูป กฎหมายฉบับนี้เนี่ยคือหน่วยงานตรงนี้เนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับสำนักงานปปช.ในการที่จะเฝ้าระวังร่วมกันในการปราบปราม ปปช.ลงพื้นที่ในการตรวจสอบเรื่องของการลักลอบตัดไม้ในป่าเพื่อเอามาขายให้กับโรงงานชิ้นไม้สับในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยหลายพื้นที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอาจจะมีการปล่อยปละละเลยไม่มีการทำการตรวจสอบเป็นระยะ จนถึงเป็นที่มาที่ปปช.จะต้องเข้าไปตรวจสอบหนึ่งก็คือป่าไม้ ป่าไม้หากมีการลักลอบตัดไม้ในป่าซึ่งเป็นการผิดพรบป่าไม้2484เนี่ยป่าไม้จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับผู้ที่ดำเนินการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง เราบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงานในการที่จะเข้าตรวจสอบโรงงานชิ้นไม้สับทุกพื้นที่ ที่ดำเนินการตรงนี้ซึ่งจะสืบผลและต่อเนื่องไปจนถึงเรื่องของ โรงงานหรือบริษัทที่ทำการจัดซื้อรับซื้อไม้ผลหรือผลิตผลทางการเกษตรอาจเป็นไปได้ที่มีการรับซื้อไม้ผลซึ่งมีการสอดแทรกรับซื้อไม้เพื่อป้อนให้กับโรงงานด้วยนะครับเพราะนั้นคือจะเป็นการทำงานเรื่องกระบวนการครบวงจรทั้งหมดเลย
ท้ายที่สุดนายปรีชายาศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยฝากข้อคิดให้แก่ผู้ที่คิดจะกระทำการทุจริตว่าในกฎหมายปปช.เบื้องต้นเรื่องของการป้องกันจะยังคงแก้ไขเยียวยาได้หากยังไม่เกินในการกระทำความผิดไม่เช่นนั้นจะเข้าสู่กระบวนการปราบปรามตรวจสอบและไต่สวนเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่กระทำความผิดบ้านเมืองใดมีการทุจริตมากจะนำไปสู่ความเสื่อมของสังคมนั้นๆจึงควรหันมาร่วมมือกันในการป้องกันการกระทำความผิดหรือทุจริตเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพ มินศาสตราคม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน